สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้อุ๋ยจะพามาชมบรรยากาศนะคะ หลังฝนตกนะคะ นี่ก็จะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ วันนี้เราจะพามาทำหมวกบัคเก็ตนั่นเองนะคะ แบบนี้ที่ทุกคนขอมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำค่ะ ว่าจะทำยากหรือง่ายยังไงไปดูกันเลย
แพทเทิร์นที่เราใช้ในการทำหมวกบัคเก็ตของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกัน 3 ส่วนค่ะ คือส่วนของฝาหมวกนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตัวหมวกนะคะ แล้วก็ส่วนของปีกหมวกเนาะ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกันในวันนี้ว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยจ้า อันดับแรกนะคะ เราจะมาทำการตัดผ้าด้านหน้ากันก่อนนะคะ ก็จะมีส่วนของตัวฝาหมวกเนาะ แล้วก็นี่เป็นสำหรับตัวหมวกนะคะ ก็ตัดผ้า 2 ชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของปีกหมวกก็ทำการตัดผ้า 2 ชิ้นจ้า ต่อไปนี้ก็จะเป็นส่วนของผ้าซับในนะคะ ก็จะตัดส่วนของฝาหมวกค่ะ 1 ชิ้น แล้วก็ส่วนของตัวหมวกค่ะ ตัดผ้าทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ ส่วนปีกหมวกค่ะ ก็ตัดผ้าทั้งหมด 2 ชิ้นเช่นเดียวกันนะคะสำหรับผ้าซับในจ้า ต่อไปก็เป็นส่วนของผ้ากาวค่ะ วันนี้อุ๋ยใช้ผ้ากาวสาลูเนาะ ซึ่งอุ๋ยไม่อยากให้ผ้ามันหนาเกินไป ก็เลยใช้แบบบางนะคะ ก็จะมีส่วนของฝาหมวกนะคะ แล้วก็ตัวหมวก 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็ส่วนปีกหมวก 2 ชิ้นแบบนี้นะคะสำหรับผ้ากาวจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาผ้าด้านหน้ากับผ้ากาวนะคะ ประกบกันแบบนี้นะคะ ทุกชิ้นส่วนเลยนะคะ เอาผ้าด้านหน้ากับผ้ากาวประกบกันนะคะ แบบนี้ โอเค หลังจากที่เราเอาผ้าด้านหน้าค่ะ ประกบกับผ้ากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะไปทำการรีดผ้ากาวให้เรียบร้อยนะคะ โอเค เดี๋ยวทำการรีดผ้ากาวให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เราทำการรีดผ้ากาวเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปในการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาชิ้นส่วนของตัวหมวกค่ะทำการประกบกัน อันนี้ด้านก้นนี้ด้านบนนะคะ ประกบกันปึ๊บ เอาด้านถูกกับด้านถูกชนกันนะคะ แล้วก็เอาเข็มหมุดกลัดทั้งสองข้างนะคะ หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะไปทำการเย็บค่ะ ด้านนี้ 1 เส้น แล้วก็ด้านนี้ 1 เส้นนะคะ โอเค เดี๋ยวทำการเย็บให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เราทำการเย็บนะคะ ทั้งสองข้างเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการขลิบนะคะ ด้านข้างนะคะ ออกเล็กน้อยนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ หลังจากที่เราทำการขลิบด้านข้างเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาส่วนของตัวหมวกแล้วก็ฝาหมวกทำการประกบกันนั่นเองนะคะ โดยก่อนอื่นเราจะทำการพับครึ่งนะคะ ฝาหมวกก่อน นะคะเพื่อหาจุดกึ่งกลางนั่นเองนะคะมาร์กไว้ปุ๊บใช้มือกรีดได้เลยนะคะ นิ้วมือเรากรีดไปเลยจะได้ลักษณะแบบนี้เห็นไหม นะคะจากนั้นอันนี้นะคะเราจะเอาส่วนของนี่เลยฝาหมวกประกบเข้าไปนะคะกับตัวหมวกอันนี้จะเป็นด้านก้นฐานที่กว้างกว่าด้านบนจะเป็นก้นนะคะอันนี้จะเป็นส่วนด้านบนเนาะเราจะสวมในส่วนของด้านบนนั่นเองนะคะ ก็ตรงจุดกึ่งกลางที่เป็นรอยเย็บนะคะกับที่เรามาร์กไว้ประกบไปเอาด้านถูกไว้ด้านในนะคะปึ๊บ นี่ นะคะ แล้วก็กลัดเข็มหมุดนะคะตรงตัวหมวกนะคะแบบนี้ เอาจุดกึ่งกลางให้ตรงกันนะอันนี้รอยเย็บแล้วก็จุดกึ่งกลางที่เรามาร์กไว้ที่เราทำการพับไว้นะคะ แล้วก็เข็มหมุดกลัด แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ไล่กัดไปโดยรอบเลยนะคะหลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดโดยรอบจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะไปทำการเย็บนะคะเย็บด้านบนตรงนี้นะคะเย็บด้านบนของตัวหมวกนะคะเย็บไปโดยรอบเลยนะคะ ส่วนคนไหนที่ยังไม่ชำนาญนะใช้เข็มก็ได้นะคะทำการเนานะเนาให้รอบเลยนะคะแล้วค่อยไปเย็บจริงนะคะโอเคเดี๋ยวทำการเย็บนะคะให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ เราจะมาเริ่มเย็บกันนะคะนี่เราจะเย็บนะคะตรงด้านตัวหมวกกันนะคะด้านบนตรงนี้นะจะเย็บง่ายนั่นเองนะคะ ก็ค่อยๆเย็บนะคะแล้วก็จับนะคะจับผ้าไปตามรูปทรง นะคะของหมวกนะ ค่อยๆเย็บนะคะถ้าคนยังไม่ชำนาญกลัวหลุดโค้งนะคะ ก็ค่อยๆเย็บไปนะคะจับไปเรื่อยๆ หลังจากที่เราทำการเย็บเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็จะทำการขลิบนะคะ ขลิบออกเล็กน้อยนะคะขลิบผ้ากาวออกเล็กน้อยนะหลังจากที่เราทำการขลิบเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นก็ทำการพลิกกลับผ้าด้านถูกขึ้นมาเลยนะคะหลังจากที่เราทำการพลิกกลับผ้าขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราจะไปทำการเย็บย้ำนะคะตรงขอบนะคะของตัวหมวกนะตรงด้านนี้นะคะเราจะไปทำการเย็บย้ำกันนะคะปึ๊บโดยรอบเลยนะคะเราจะเย็บในส่วนของตัวหมวกนั่นเองนะคะตามขอบเนาะเย็บไปเลยนะโอเคเดี๋ยวทำการเย็บย้ำให้เรียบร้อยก่อนค่ะเราก็จะมาเริ่มเย็บนะคะตรงขอบหมวกกันนะคะเริ่มเย็บกันเลยนะคะค่อยๆเย็บ หลังจากที่เราทำการเย็บย้ำนะคะตรงขอบเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปในการทำกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการเย็บในส่วนของตัวหมวกนะคะที่เหมือนกับผ้าด้านหน้าเมื่อกี้เลยนะคะก็จะเหมือนกันนะคะก็คือเอาชิ้นส่วนของตัวกระเป๋าประกบกันแล้วก็ประกบด้วยฝาหมวกเนาะโอเคเดี๋ยวทำการเย็บนะคะให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เราทำการนะคะ เย็บผ้าซับในเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะก็จะเหมือนกับตัวหมวกด้านหน้าเลยนะคะ แต่เราไม่ต้องทำการกลับผ้าออกมานะคะ ก็ไว้แบบนี้เลย แล้วก็ไม่ต้องทำการเย็บย้ำแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของหมวกส่วนด้านหน้านะคะ แล้วก็เป็นส่วนผ้าซับในนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปในการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเย็บในส่วนของปีกหมวกกันนะคะ เราก็จะเอานี่เลยนะคะ ส่วนปีกหมวกผ้าด้านหน้านะคะ ประกบกันของแต่ละด้านนะ อันนี้ด้านหน้าก็ประกบกันนะคะ แบบนี้ ส่วนผ้าซับในก็ประกบกันแบบนี้นะคะ จากนั้นก็กลัดเข็มหมุดนะคะ ด้านข้างตรงนี้ หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะไปทำการเย็บค่ะ ด้านนี้ปุ๊บ ด้านนี้ปุ๊บนะคะ ของทั้ง2ชิ้นนะคะ ทั้งตัวผ้าด้านหน้าแล้วก็ผ้าซับในนะคะ โอเค เดี๋ยวทำการเย็บให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เราทำการเย็บนะคะ ส่วนด้านข้างเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเย็บด้านข้างทั้ง2ชิ้น จากนั้นเราก็ทำการคลิปนะคะ คลิปด้านข้างออกนะคะ ของทั้ง2ชิ้นเลยนะ หลังจากที่เราทำการคลิปด้านข้างออกเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้ง2ชิ้นนะคะ ทั้งตัวผ้าด้านหน้าและผ้าซับในนะคะ จากนั้นเราทำการกลับนะคะ ในส่วนของผ้าด้านหน้าขึ้นมาแบบนี้ นะคะ อันนี้ด้านล่าง อันนี้ด้านบนนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเอานะคะ ส่วนของผ้าซับในค่ะ ประกบลงไปนะคะ ผ้าซับในจะไว้แบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลับด้าน ก็ สวมเข้าไป เอา2ชิ้นค่ะสวมแบบนี้เลยนะคะ สวมเข้าไป จับเอาส่วนของตรงตะเข็บที่เย็บค่ะ ให้ตรงกันนะ แล้วก็เอาเข็มหมุดกลัด แล้วก็ ไล่กัดไปโดยรอบเลยนะคะ แล้วก็จับด้านล่างอย่างนี้นะ แล้วก็กลัดด้านล่างนะคะ กลัดเข็มหมุดด้านล่างนะคะ หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนด้านล่างนะคะ เรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปทำการเย็บนะ เย็บในส่วนด้านล่างตรงนี้ค่ะ เย็บนะไปโดยรอบเลยนะคะ ด้านล่างนะ เย็บเฉพาะด้านล่างก่อนนะคะ ด้านล่างของปีกหมวกนะคะ เย็บไปโดยรอบเลย นะคะ โอเค เดี๋ยวทำการเย็บให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เราทำการเย็บโดยรอบจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เย็บโดยรอบเรียบร้อยแล้วตรงปีกหมวกนะคะ ตรงด้านล่างนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการคลิปนะคะ ใช้กรรไกรนะ ทำการคลิปนะคะ ออกเล็กน้อยเพื่อไม่ให้มันหนาเกินไปนะ ก็คลิปไปโดยรอบ หลังจากที่เราทำการคลิปนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการพลิกกลับค่ะ เอาผ้าด้านถูกขึ้นมาเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวผ้าซับในค่ะ ดันไว้ข้างในแบบนี้ นี่นะ ปึ๊บ แล้วก็เข็มหมุดกลัดไว้ก่อน ก็เหมือนกันนะคะ ดันผ้าซับในเข้าไปด้านในนะ แล้วก็เอาเข็มหมุดกลัดไว้ก่อนแบบนี้ แล้วก็ค่อย ไล่กลัดไปนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ดันผ้าซับในเข้าไปแล้วก็ปึ๊บแบบนี้นะคะ ที่มันปิ้นๆก็พับเข้าไปแล้วก็เข็มหมุดกลัดไว้โดยรอบเลยนะคะ กดผ้าปึ๊บ แล้วก็เอาเข็มหมุดกลัดไปโดยรอบเลยนะคะ หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดโดยรอบนะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำการเย็บนะคะ ตรงปลายหมวกนะ เย็บย้ำนะคะ ตรงขอบนะคะ ตรงปลายหมวกให้เรียบร้อยก่อนโดยรอบเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวทำการเย็บย้ำให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เราทำการเย็บนะคะ เรียบร้อย เย็บย้ำนะคะ ตรงปลายหมวกเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นนะ อุ๋ยจะเอาเข็มหมุดนะคะ กลัดนะคะ ไว้ตรงกลางนะคะ ของปีกหมวก เองนะคะ ก็ เราจะเย็บนะคะ เป็นก้นหอยเลยโดยรอบนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการเย็บกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาทำการเย็บลายกันนะคะ ค่อยๆเย็บนะคะ ก็จะเย็บตั้งแต่เนี้ยค่ะ ตรงที่เราเย็บย้ำนะคะ
หลังจากที่เราทำการเย็บนะคะลายนะคะ ตรงปีกหมวกเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปในการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเอาปีกหมวกนะคะ กับตัวหมวกนะ ประกบกันนั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นให้ทำการ พลิกกลับนะคะ ตรงปีกหมวกเอาด้าน ผ้าซับในขึ้นมาแบบนี้นะคะ ส่วนหมวกก็วางลักษณะแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็เอาเนี่ยค่ะ ตัวปีกหมวกประกบลงไปที่ตัวหมวกนะ แล้วก็เอาตะเข็บสองข้างให้ชนกันนะคะ ตะเข็บของตัวหมวกแล้วก็ปีกหมวกอย่างนี้นะ แล้วก็ ใช้เข็มหมุดกลัด ไว้ด้านบนตัวปีกหมวกนะคะ การ กลัดเข็มหมุดไว้ด้านบนเนี่ย เราจะไปเย็บด้านบนนั่นเอง มันจะเย็บง่ายนะคะ ก็กลัดเข็มหมุด ไว้โดยรอบเลย หลังจากที่ทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะ อุ๋ยจะใช้เข็มก็ได้ค่ะ ทำการเนานะ เนาให้รอบเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวอุ๋ยใช้เข็มก็ได้ทำการเนาให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เราทำการเนาเรียบร้อยแล้วโดยรอบนะคะ จากนั้นเราก็จะไปทำการเย็บนะคะ เย็บด้านบนตรงนี้นะ เย็บไปเลยค่ะ โดยรอบปึ๊บนะคะ โอเค เดี๋ยวทำการเย็บนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนค่ะ หลังจากที่เราทำการเย็บนะคะ โดยรอบเรียบร้อยจะลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการคลิปนะคะ คลิปออกเล็กน้อยนะ คลิปขอบออกเล็กน้อยนะคะ ดูด้วยนะคะเวลาคลิปนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอา2ชิ้นนะคะ ประกบกันนะคะ โดยทำการหงายหมวกขึ้นมาแบบนี้ นะคะ เอาผ้าด้านผิดขึ้นมานะคะสำหรับตัวหมวกนี้นะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพลิกกลับตรงผ้าซับในนะคะ เราจะพลิกกลับเอาผ้าด้านถูกขึ้นมาแบบนี้ นะคะ จากนั้นเราก็จะเอาตัวนี้ค่ะ ผ้าซับในมาสวมที่ตัวหมวกนะคะ โดยให้ตะเข็บของทั้งสองชิ้นตรงกันนะ ก็สวมเข้าไปเลย หลังจากที่เราทำการสวมนะคะ ตัวผ้าซับในเข้าไปแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเอาเนี่ยนะ ให้ตะเข็บค่ะ ของผ้าซับในแล้วก็ตัวหมวกมันตรงกันนะคะ แบบนี้นะ จากนั้นเราก็จะทำการกลัดเข็มหมุดนะคะ โดยการเราจะพับผ้าตรงส่วนของผ้าซับในนะ พับประมาณ1เซนนะคะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็เอามาวาง ไว้ตรงขอบ นี่นะคะ ให้ตะเข็บมันชนกันนะคะ จากนั้นก็กลัดเข็มหมุดนะคะ ปึ๊บ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็ให้ตะเข็บมันชนกันนะคะ แล้วก็พับเข้ามาประมาณสัก1เซน นะคะ พับประมาณ1เซนแล้วก็วาง ก็เข็มหมุดกลัดไว้ จากนั้นก็ไล่กลัดเข็มหมุดไปโดยรอบเลยนะคะ พับ ผ้าเนาะ แล้วก็ หลังจากที่เราทำการกลัดเข็มหมุดเรียบร้อยนะคะ พับแล้วก็กลัดเข็มหมุดเรียบร้อยลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เข็มก็ได้ค่ะ ทำการสอยซ่อนด้ายนะคะ สอยปิดเลยนะคะ สอยปิดสอยซ่อนด้ายโดยรอบให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวทำการนะคะ สอยปิดให้เรียบร้อยก่อนจ้า หลังจากที่เราทำการสอยนะคะ ซ่อนด้ายเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยสำหรับผ้าซับในเนาะ จากนั้นก็ทำการกลับผ้าด้านถูกขึ้นมาเลยนะคะ หลังจากที่เราทำการกลับด้านออกมาเรียบร้อยจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับหมวกของเราในวันนี้นะคะ ก็ลองไปทำดูกันนะคะ
อย่าลืมไปดูกันนะคะสำหรับวิธีการทำหมวกบัคเก็ตแบบนี้นะคะ ใส่ไปเที่ยวกันแดดกันอะไรได้ดีเลยทีเดียวเชียวนะคะ จะไปทำนาโอ้ไม่ใช่สิ ใส่แบบเป็นแฟชั่นเก๋ๆนะคะ ใส่ได้2ด้านเลยนะ ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้หรือเราจะเปิดนี้ก็ได้นี่ เก๋อ่ะเธอ คนใส่ก็สวยขนาดนี้โอ๊ยเดี๋ยวกันนะ นี่ใส่นี้ก็ได้ค่ะ ชิคๆแนวๆไปทำกันนะจ๊ะ ไปดู